วันที่17กรกค2003ผ่าน 3, มานี้มีกระแสในสื่อสังคมออนไลน์กรณีได้เสียค่าจํากัดพาส,สปรอร์ตขาเข่าข,า,ขาออกประเทศฝั่งลล้อยู่ด่านความมีรภาพแห่งที่สสวรรค์นนเขตมุกดาหารรวมเป็นเงิน4ห้อยบาทสกุลเงินไทยซึ่งเนื้อไหนกล่าวถึงผู้ให้ข้อมูลว่าตนได้จ่ายค่าจํากัดพาสปรอร์ตทั้งก่อนออกและตอนเข,ข่าประเทศขั้งละ2ห้าบาท ลวมป็นเงินทั้งมด4ีห้อยบาทไทยทั้งหมดมันเกิดขึ้นอยู่ฝั่งล้าวเลยฝากถามหลายคนว่าผ่านดานดังกล่าวก็ได้จ่ายค่าจกากัดคือกันบอตามปกติเมนคิดว่าบได้เสียค่าจกากัดพาสปอร์ตบบว่าจะเป็นการจาออกจาเข้าตามเคยเข้าออกด่านอื่นที่เคยไปมาแต่ละด่านก็บอเคยได้เสียค่าจกากัดพาสปอร์ตด้วยความบบเข้าใจการเก็บเงินค่าจกากัดอยู่ด่านสวรรค์น,นี้ตนจึงได้ถามเจ้าหน้าที่แถวนั้นและได้คําตอบว่า ปกติคนอื่นเขาก็ได้จายหมดได้เสียค่าจํากัดคือกันหมดถ้าบบอยากเสียเมนให้ไปลงกับหัวหน้าซึ่งทางหัวหน้าก็ได้ถามเกี่ยวกับข้อมูลตนเป็นคนบ้านใดจุดประสงค์ถึงการเดินทางไปไทยและตนก็ได้ตอบพร้อมจริงหมดหลังจากนั้นตนก็ได้ออกจากห้องนั้นมาจ่ายค่าจํากัดพาสปอร์ตเมื่อตอนจะไปไทยก็ได้จ่ายค่าจํากัดพาสปอร์ตคือกันซึ่งรวมแล้วตวนได้จ่ายค่าจํากัดเข่าจํา,าจกัดออกยูดานสวนรรณเขตฝัฟังลา้ารวมเป็นเงินสี่ห้อยบาทไทยขอฝากถามผู้ฮ้และพักส่วนเกี่ยวข้ของว่า เป็นอย่างคือมีการเก็บค่าจํากัาพาส,สปอร์ตเขาออกความมิตรภาพแห่งที่2ต่อมอสวรรณเขตและคอยกำเนมงคนล้าอย่างหัว่าเป็นการเก็บเงินแบบใดโบมีบินหรือมีใบแจ้งการอย่างโบ ห,หลังมีการเผยแพร่ข่าวออกสู่สังคมออนไลน์ก็กลายเป็นประเด็นที่มีการว่าว่าถึงจานวนหลายอยู่ในสื่อสังคมออนไลน์และมีการวิาพากษ์วิจารณ์กันไปต่างๆนาะนาะนะล่าสุดวันที่18กค2563มีท่านพันธทลำพงไซทองหัวหนา้นาคณะคุ้มครองดานควรมิรภาพเพลงที่2ส,สวรรณเขตมุกดาหารได้ให้สัมภาษณ์ต่อทีมข่าวหนังสือพิมพ์ลอบชนาว่าทางด้านควรมิรภาพเพีงที่2บ่ได้มีการอนุญ,ญาตให้เก็บค่าจํากัดหนังสือพานดาน ถือว่าจ้ำกาพาส,สปอร์ตเขาออกเมนโบเสียค่าใช้ใจ่ายจะกกีบทางเจ้าหน้าที่จะจ้ำให้ฟรีตลอดระยะผ่านมาทางดานก็ได้เผยแพ,พร่รัฐธรรญัติเล็กที่0 0 2ของประธานประเทศและแจ้งต่อขแห่งการเกี่ยวของประจําดานโดยเฉพาะกับคะแนนงการกดค้นเขาออกเมืองประจําดานบอ,อนุญ,ญาตให้เจ้าหน้าที่ขแน่งดังกล่าวเก็บค่าบริการหรือค่าธรรมเนียมเขาออกเมืองสําหรับผู้ใส้พาสปอร์ตโดยเด็ดขาด ทานพันธุูลำพงษ์ไซทองยังแห่งผู้ตื่นว่าต่อประเด็นที่ปรากฏเป็นข่าวมันกำลังดำเนินการกดกาเพื่อให่ความเป็นธรรมทั้งสองฝ่ายถ้าการกดกาหากพมวามีมูลความจริงที่ปรากฏว่าเจ้าหน้าที่ทานใดหากกระทำผิดตามการที่ก้าวหาแท้ทั้งการจัดตั้งก็จะมีการปฏิบัติวินัยอย่างเข้มงวดบ่มีการละเว้นต่อผู้กระทำผิดถึงแม้ว่าผู้ที่กระทำผิดนั้นจะเมีนไผ่หรือตำแหน่งใดซันแดดก,ก็ตามต้องถือปฏิบัติวินัยตามกฎหมายและระเบียบการ คาดว่าผลการกดการบัญหารดังกล่าวจะํำเร็จโดยไวนี้และจะมีการแจ้งตามขั้นตอนและจะมีการเผยแพร่ชี้แจงต่อสังคมตื่มอีกภายหลงัง